इदं खोपन भिक्खवे दुःखं अरियसच्चं जातिपि दुःखा जरापि दुःखा व्याधिपि दुःखा मरणं पि दुःखम्। अप्पियेहि सम्पयोगो दुःखो पियेहि विप्पयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तं दुःखम्।
ครับและในโอกาสนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับก็ขอกราบนมัสการครับ องค์หลวงปู่พุทธอิสระครับ
इदं खोपन भिक्खवे दुःखसमुदयं यम् अरियसच्चं यायं तन्।
เจริญธรรมท่าน สาธุชนคนดีที่รักทุกท่าน วันนี้เรา ได้ ทานอาหารหูกันมาตั้งแต่เช้า ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะเป็นอาหารชนิดขมหรือเปรี้ยวเกินไปหรือเปล่า ตามกระบวนการรอคอยมันจะคุ้มหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ อยากจะบอกท่านที่รักทั้งหลายว่าสิ่งหนึ่งก่อนอื่นก็คือต้องกล่าวขออนุโมทนา ในบรรดาคณะผู้ศรัทธา ที่ จัดงาน จุดประทีปแห่งปัญญาให้เกิดขึ้นในหมู่ชน คนทั้งหลายในแผ่นดินนี้ ช่างเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็เป็นที่น่ายินดี ที่ยังมี กลุ่มบุคคลที่อาทรการุณ รักและคิดจะอุดหนุนให้พี่น้องร่วมชาติรุ่งเรืองและเจริญปัญญา เราต้องยอมรับเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าณวันนี้เนี่ย ประทีปหรือแสงแห่งปัญญาเนี่ยมันริบหรี่เต็มที ไม่ว่าจะไปที่ไหน ดูอะไร โทรทัศน์ช่องไหนสื่อชนิดใดๆก็มีแต่ สิ่งมอมเมา ยั่วยวน ฉุดกระชากลากถูให้เราหลงโกรธโลภรักงมงาย มีแต่เครื่องซ่องเครื่องเสพที่เป็นราคะโทสะโมหะโลภะเกลื่อนกล่นเต็มไปหมด วันทั้งวันเราเอาแต่เสพตั้งแต่เช้าจดเย็นจนนอน ตื่นขึ้นมาจนถึงเวลานอนก็เสพแต่ราคะเสพแต่โทสะเสพแต่โมหะเสพแต่โลภะ เสพแต่ความเมามันสะใจ เสพแต่อี แดงจำกลึงอีดำจับกำอะไรก็แล้วแต่เถอะ เดี๋ยวนี้ แดงจับกังนะ แดงจำกลึงอะไรเนี่ยนะ จบไปแล้วเหรอ เห็นเมื่อเช้าไปแสดงธรรมที่สวนหลวงเขาบอกจบแล้วค่ะจบแล้ว จบแล้วก็หมดความมันไปอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีความมันชนิดใหม่มาให้เสพอีก แล้วก็มีความเมาอย่างใหม่ให้เราได้ซ่องเสพต่อไปอีกทางตาทางหู ดีว่าโทรทัศน์มันดมไม่ได้ ถ้าดมได้คงดมแล้วนะถ้าแลบลิ้นเลียได้ก็แลบลิ้นเลียไปแล้ว แต่นี่เลียไม่ได้ดมไม่ได้ก็ได้แต่ดูกับฟังเฉยๆขนาดดูกับฟังก็ยังเมาขนาดนี้เลย ยังมันยังสะใจขนาดนี้ ในสื่อต่างๆก็มีแต่ความสะใจความเมาความมัน ความรักความโลภความโกรธความหลงความเยื่อยวนให้เราลื่นหลาถลาย ลื่นถลา หรือว่าถลายไปตามกระบวนการหลอกล่อ ของใครที่คิดจะทำอะไรเราก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆก็คือคนในชาติไม่ได้ฉลาดขึ้น คนในชาติมีแต่รักมากโลภมากโกรธมากหลงมากราคะมากเห็นแก่ตัวมากเอาเปรียบมากโทสะมากโมหะมาก อยู่ในอำนาจของการครอบงำของอวิชชามาก วันทั้งวันเราไม่ค่อยได้ซ่องเสพเรื่องอวิชชาแต่เราซ่องเสพแต่เรื่องอวิชชา แล้วเราก็เลยกลายเป็นคนไม่มีปัญญา มันก็ไม่แปลกอะไรที่เรามีคุณแม่มือใหม่อายุ13คุณพ่อมือใหม่อายุ14ก็เพราะว่า ลูกหลานของเราตั้งแต่โตตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่พอมองโทรทัศน์ออกดูโทรทัศน์ได้ฟังวิทยุเป็นมันก็เสพแต่สิ่งเมามัน สิ่งมัวเมา แล้วก็ล่อหลอกให้หลงให้งมงายให้เชื่อง่าย มันไม่ค่อยมีสิ่งที่เสพแล้วเกิดปัญญา เอ็นวันนี้คณะผู้จัดงาน ช่างเป็นคณะที่น่ารัก ช่างเป็นคณะที่อาทรและการุณที่อุดหนุนอนุเคราะห์พวกเราให้ ได้มีโอกาสซ่องเสพอาหารแห่งปัญญา หลวงปู่เชื่อว่าเป็นอาหารแห่งปัญญาจะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างหลับบ้างตื่นบ้าง สงับประงกบ้างกลแข่งกันบ้างอะไรก็แล้วแต่เถอะ ร้อนทั้งร้อน แต่ก็ยังหลับได้ อะไรก็แล้วแต่เถอะนะ ก็หลับหลับตื่นตื่นก็ยังอยู่ในวิถีแห่งปัญญา อยู่ในวิถีแห่งปัญญาได้อย่างไรก็เพราะว่าหลวงปู่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ชัดว่า วิถีแห่งการเกิดปัญญามันมีอยู่สามอย่างก็คือหนึ่งสุตตมยปัญญาฟัง สองจินตามยปัญญาก็คิด สามภาวนาปัญญามยปัญญาก็ทำเสียทีแต่ว่าเราหลับหลับตื่นตื่นก็อาจจะ ได้บ้างเสียบ้างแต่สำหรับปู่แล้วคิดว่าไม่เสียมัน มีแต่ได้น้อยหน่อย คนที่ไม่เคยหลับก็ได้มากหน่อยคนที่สับประงกมากหน่อยก็คงจะเมาเยอะหน่อย พอเมาเยอะหน่อยมันก็ไม่ได้เหมือนอย่างที่คนอื่นเขาควรจะได้ทั้งที่เราก็เสียเวลาเท่ากับคนอื่นเขา ก็เท่ากับว่าเราประมาทเกินไปเราเมาเกินไปเราหลงเกินไปเพราะว่าโมหะเนี่ยมันทำให้ง่วง โมหะนี่มันทำให้ง่วงโกรธะหรือความโกรธเนี่ยทำให้ฟุ้ง เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังธรรมแล้วเราง่วงก็แสดงว่าเราต้องรู้ไว้เลยว่าเรากำลังมีโมหะเข้าครอบงำถ้าหากว่าเราฟังธรรมแล้วจิตมันฟุ้งหลุดออกไปนอกห้องประชุมใหญ่เบ้อเร่ออย่างนี้ได้ก็แสดงว่ารู้ไว้เลยว่าเรากำลังมีโทสะครอบงำความฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญมันเป็นบริวารของโทสะ ยังไม่ทันไรเลยหลายคนก็เริ่ม มองหน้าอ้าปากไม่ใช่มองหน้าเอาขาเอาคอพาด พนักเก้าอี้เริ่มหาวเป็นดาวเป็นเดือนแล้วนะบางคนนะ ก็ยังพูดไม่ทันเท่าไหร่เลยก็เริ่มเอาเปรียบผู้พูดซะแล้ว เดี๋ยวอาตมาก็หลับมั่งหรอก เพราะว่าง่วงเป็นเหมือนกันตื่นแต่เช้านี่เป็นรอบที่สองแล้ว อยากจะบอกว่า ขออนุโมทนาใน เจตนาของท่านผู้จัดงานที่ ได้การุณอุดหนุนอนุเคราะห์ได้ชี้ วิถีแห่งปัญญาหรือทำให้เกิดหนทางแห่งปัญญาในการนำพาชีวิตเข้าไปสู่เป้าประสงค์ เสียดายที่ท่านอาจารย์บรรจบกลับไปแล้ว เพราะ อยาก จะใช้สิทธิพาดพิงโต้ตอบว่าดำเพราะว่าไปอยู่สนามหลวง มองหาก็ไม่เห็นแสดงว่าตีหัวแล้ววิ่งกลับบ้านไปแล้ว ฉันไม่ใช่ดำเพราะไปอยู่สนามหลวงหรือไม่ใช่ดำเพราะว่าไปดูอีแดจับกังหรือดำจำกลึงอะไรนั่นไม่ใช่ แต่เผอิญไปเป็นพระจับกัง ไปช่วยคือไปทำงานไปอยู่กลางแดดกลางแจ้ง มันก็เลยต้องดำ เป็นธรรมชาตินะคุณ ก็คิดว่าดำมากหน่อยก็ลดความหล่อลงให้น้อยหน่อย จะได้มีคนมาสนใจน้อยหน่อย อะไรอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ อยากบอกว่า ฉันไม่อยากให้ทุกคนไปมองว่าคนที่อยู่สนามหลวงเลวร้าย นี่คือสิ่งที่รู้สึกจากใจนะ เรามองกันในมุมกลับคือมองในมุมบวกของเขาบ้างว่าอย่างน้อยเราก็ต้องรู้ว่า ทุกคนเสียสละความ